มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พาหลังจากที่พาไปที่ งานของดีนะครับ งานผลไม้ของดีอำเภอกันทรลักษ์เสร็จเราพามาที่อำเภอขุนหาญครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมา สำรวจตลาดที่ อำเภอขุนหาญครับ วันนี้ ปีนี้ว่าลูกทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย จะประมาณโลละเท่าไหร่เท่าที่ผมมองดูทางด้านหลังนะครับ ก็ จะเป็น150 บาทนะครับวันนี้ นี่ครับภูเขาไฟ นี่ขาย150นะครับ
150กับมีค่ะ มีหลายราคา
นี่หลายราคาเนาะ
ตัวนี้มันจะสุกนิ่มแล้วก็เลยขายราคา150แต่ว่าจะมี160 180พรีเมียม200
พรีเมียม200ทางด้านในเนาะอ๋อโอเคครับ
นี่
หอม ได้เลยครับ เดี๋ยวจะแวบมาถ่าย แล้วก็หอมห่วยห่วยหอมหุ่นหุ่นนะครับว่าอันนี้มาจากจังหวัดใดเนาะครับ
แต่ อุทุมพร
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ นอกจากมีทุเรียนก็มีหมักสตอด้วยนะครับเนี่ย ถ้าสุกก็ขาย150นะครับ ลูก FF ภู FF นะครับ แกะให้เลย แกะให้เรียบร้อยอร่อยด้วยครับ
อร่อยด้วยนะคะนี่
โอ้อันนี้อยู่บ้านอีหยังก็ครับก็เอิ่น
บ้านน้อง
บ้านน้องเก่าเนาะอันนี้บ้านน้องเก่าน้องเก่า
ที่แรกก็ไม่ได้ว่าอยากจะไปหรอก
ผ่านมากก็มีต้นทุเรียนก็มีครับ ต้นทุเรียนก็180 140ก็แล้วแต่นะครับ ปีนี้ขาย100หมอนทอง150นะครับ สดจากไร่นะครับ สดจากไร่สวนทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ ผ่านการตรวจโดยสารวัตรนักเรียนเนาะเอ้ยสารวัตรทุเรียน เฮ้ยมาสารวัตรนักเรียนนะครับ หมอนทองที่บ้านหนองเก่านี่150นะครับ ปีนี้เนาะ150เนาะ บ่ขายแพงบ่ขายแพง150อันนี้วะครับ อันนี้พร้อมสุกนะครับ พร้อมสุก
สุกพร้อมทาน
สุกพร้อมทาน อันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
150
150เหมือนกันอู้ยสวยจังเลยครับ เนี่ยภูประมาณนี้สวยครับ
เราเอาไปเยอะไม่เป็นไรมั้ง
เนี่ยครับ ลูกประมาณนี้ก็ประมาณ4 โลไม่ถึงไหมไม่ถึงเนาะ
2 โลประมาณโลกว่า2
อันนี้บ่
โลจ้ะ
อันนี้บ่ครับ โอ้
เปลือกบางมากเนื้อได้เยอะจ้ะ
นี่แหละครับน่าอร่อยน่าอร่อยน่าอร่อยเดี๋ยววนๆมาครับวนๆมา พร้อมสุกพร้อมทานพร้อมกินเลย
ไม่แกะเนี่ย
เนี่ยแกะแล้ว
มีน้ำพริกด้วยนะถ้าออกเพจ
มีน้ำพริกด้วยเหรอครับโอ้เพิ่นฝากออกเพจครับนี่ครับ น้ำพริกด้วยอุ้ย320 บาทเองครับ ไม่แพงเลย แกะแล้วนะครับ อันนี้เรียบร้อย มีน้ำพริกด้วย น้ำผึ้งเดือน6เหรอครับนี้
ค่ะเดือนตอนนี้เดือน 6แล้ว
อ๋อน้ำผึ้งเดือน6ครับไปแกะกับเป็นเดือน6นะครับเนี่ยนอกจากจะมีทุเรียนหมอนทองนะครับโล150นะครับ เนี่ยเบอร์ก็ตามนี้เลยนะครับ สวนพงสุภานะครับ มีมังคุดแล้วก็มีกระท้อนนะครับ อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงก็เป็นกระท้อนนี่แหละ ก็เดินไปเรื่อยครับเนี่ยครับบรรยากาศ ปีนี้150 บาทนะครับ บอกเลยว่าไม่แพงไม่แพง เนี่ยครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นๆแล้วก็ยังมี ลูกค้านะครับ ลูกค้า มาเที่ยวมาชมมิขาดสายนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟอันนี้บ้านหนองเก่าครับ บ้านหนองเก่าบ้านหนองเก่า ทางด้านในก็เป็นสวนเนาะ เอ้าอันนี้แผงนี้140ครับ แผงนี้140ครับคุณผู้ชม140ด้วยนี่บ่ได้ตัวด้วยเนี่ยครับ แผงนี้140ครับ โอ้ลูกใหญ่ลูกโตแต่ว่าต้องรอสัก 2-3 วันเนาะ140 บาท อันนี้ก็เป็น มังคุดภูเขาไฟนะครับ มังคุดภูเขาไฟ3 โล 100น้ำผึ้งก็มีมะละกอก็มี อันนี้120เหรอครับกี่วันได้ทานครับอันนี้ ประมาณ2 วันนะครับ โล120ครับผู้ใหญ่ๆนี่ครับ120มีจริงๆนะครับเนี่ย ที่ขุนหาญครับ เลยจะพาเข้าไปข้างในครับ สวนลุงเสริมครับ เข้าไปข้างในก็มีหลายราคานะครับคุณผู้ชม สวนลุงเสริม มีหลายราคา มีกินวันนี้กินพรุ่งนี้นะครับ
วันพุธค่ะ
อันนี้กินวันพุธนะครับ
วันพุธวันพฤหัสค่ะ
กินวันพุธวันพฤหัส กินพรุ่งนี้
ค่ะ
ปีนี้โลเท่าไหร่ครับอันนี้
150ค่ะ
150สมมติว่าลูกเล็กๆนะครับผมลองฟังเลย ลูกเล็กๆนะครับ ลูกนี้ประมาณ300นะครับลูกนี้ประมาณ2 กิโล แต่ว่าหลายภูนะครับเนี่ยดูเล็กๆแต่ว่าพรีเมียมนะครับ1 ภู 2 ภู 3 ภู 4 ภู 5 ภูนะครับเล็กๆแต่ว่าได้5 ภู ลูกนี้กินพรุ่งนี้นะครับ เยอะเลยครับอันนี้กินวันจันทร์วันจันทร์ก็พรุ่งนี้นะครับ อันนี้แกะเนื้อแล้วครับ179อันนี้299ลูกนี้เอฟมากเลยครับ
อันนี้สุกกำลัง
สุกป่ะครับพี่อันนี้
ครับ
ขอชั่งดูได้ไหมครับ โอ้ โหบักทุเรียน6 โล 7 โล
6 โลครับ
6 กิโลโลละเท่าไหร่ครับไอ้ปีนี้
อันนี้150
โอ้900 บาทนะครับลูกนี้นะครับโอ้ คุ้มครับคุ้มคุ้มคุณผู้ชมแต่ว่าสุกแล้วเนาะ
ครับ
พร้อมทานเลยเนาะอันนี้
ลูกสวยด้วยลูกนี้ลูกสวย
เกรดพรีเมียมของพรีเมียมเลยนะครับเนี่ยสวนอะไรครับนี้
สวนลุงเสริมครับ
สวนลุงเสริมนะครับโอ้
ของสวนลุงเสริมเลย
150 บาทบ้านหนองเก่าเนาะ
ครับใช่
โอ้สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ได้เห็น150 บาทก็ยังพอหายใจหายคอนะครับปีที่แล้ว180เนาะ
ครับ
หอมมากๆเลยครับ พามารีวิวอำเภอที่3ครับเนี่ย มาจากศรีรัตนะเข้ากันทะลักแล้วก็ เข้ามาที่นี่ ขุนหาญ นี่อีกครับลูกเล็กๆก็อร่อยนะครับไม่ใช่ไม่อร่อยนะอย่างลูกนี้นะครับ ได้ภูใหญ่ๆ1 ภู 2 ภูโอ้2 ภูภูเล็กอีก2นะครับลูกนี้ น่าจะ 2-3 วันได้ทานเนาะ
ครับ
ที่สวนลุงเสริมนะครับท่านผู้ชม ก็มองไปก็เป็นพรีเมียมหมดนะครับพรีเมียมหมดอยู่ที่ว่า พลูจะเล็กจะใหญ่
อันนี้มัน เหลือเลือกเขาแล้วเขา
อ๋ออันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
เลือกลูกสวยไปแล้ว ก็150เหมือนกันแต่เขาเลือกลูกสวยไปหมดแล้ว
อ๋อลูกสวยเขาเลือกไปหมดแล้ว150เหมือนกันนะครับ สุลุง
ก็เหลือพวกนี้มันยังไม่สุกยังแข็งอยู่
อ๋อ
ต้องรอพรุ่งนี้ก็ต้องแกะใส่ถุง
อ๋อครับผมเนี่ยขอบคุณครับ นี่นะครับสวนลุงเสริมนะครับลูกนี้900เอฟเลย กินได้เลยหอมแล้วนะครับ อันนี้กินวันจันทร์ ภูเขาไฟ 100% นะครับ ก็มาถ่ายทอดบรรยากาศให้ คุณผู้ชมจากที่พาไปที่สวนทุเรียน พาไปที่งานทุเรียนเนาะงานทุเรียนที่กันทรลักษ์นะครับ ตอนนี้ก็พามาที่ สวนลุงเสริม บ้านหนองเก่าอำเภอขุนหาญนะครับ อันนี้ สุกพร้อมทาน140 บาทนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับปีนี้ สุกพร้อมทานโลละ140ก็มีนะครับ 3-4 วันได้กินนะครับอันนี้ 3-4 วันได้กินไม่ใช่ว่ากินได้ทั้ง 3-4 วันนะครับ
พุธพฤหัสทาน
ครับพุธพฤหัสได้กิน
ตู้เย็นกินได้
ใส่ตู้เย็นกินได้เนาะโอ้ใช่ใช่ใช่
ใส่ตู้เย็นกินได้3-4 วัน
ปีนี้โลเท่าไหร่ครับวันนี้
150จ้า
150นะครับ <coughs> โอ้
เอาอย่างเอาเบี้ย
150ราคาลดลงจากปีที่แล้วนะครับ
ใช่ลดลง
เยอะเลย
แต่สตาร์ทก็เท่าปีที่แล้วแต่ว่ามาลดลง
นะครับ ครับ อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นลูกน้อยๆเอาตอไอแตะแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นลูกน้อยๆจังสีนั่น ภูสวยนะเนื้อเยอะภูสวยภูสวยเพราะว่าซื้อไปทานแล้วปีนี้
ละมุน
ละมุนเนาะ
ละมุนลิ้น
วันนี้เป็นอำเภอที่3แล้วผมมารีวิวนะครับ มาจากศรีรัตนะพานกันทะลัก อันนี้หมอนทอง 2-3 วัน ได้กินนะคะเนี่ย150 บาทนะครับ นี่ที่ขุนหาญนะครับขุนหาญ กันทะลักก็ขายอยู่ประมาณนี้นะครับที่ในงานนะครับ อันนี้พร้อมทานเลยนะครับอันนี้ โอ้โห สุกพร้อมกิน เพื่อนให้กินเพื่อนบ่ให้ทานได้นี่ ให้กินบ่ให้ทาน ครับให้กินซื้อไปกินได้บ่ได้ให้ซื้อไปทาน อันนี้ดิบจ้า ดิบ โอ้เนื้อเปลือกบางครับเนื้อสวยเนื้อสวย เปลือกบางครับ หมอนทองภูเขาไฟ นะครับมีหลายแผงนะครับ มาถึงอีกไร่หนึ่งนะครับโอ้ลาวา โอ้เท่มากครับเท่มาก มาถึงอีกสวนหนึ่งนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟบ้านไร่ทองรองครับ โอ้ โลเท่าไหร่ครับปีนี้
ค่ะ
150ป่ะครับ
ร้อย ไม่ใช่ค่ะตอนเช้าน่ะใช่ 150 170 180ค่ะ
โลละ 100 อ๋อ อ๋อ
แต่ตัวนี้นี่คือมันอย่างนี้ไงก็เลยขาย100 นี่ไง
ขาย 100สวยสวยสวย 100 เดียว
สวยอยู่นะ 100
ไม่ใช่นี่พวกนี้ค่ะก็เลยลด
อ้าว ก็เห็นป้าย 100เนาะ
<laughs>
ตัวนี้น่ะ ใช่
นี่ครับสวยสวยสวยทุเรียน พรีเมียมพรีเมียม มาจากจังหวัดใดครับ
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์จ้า
บุรีรัมย์บุรีรัมย์มา
บุรีรัมย์ละหานทราย
ละหารทรายมาเลย
โลละ 100นะคะโลละ100ค่ะโลละ 100ลูกอย่างใหญ่เลย
<laughs> เนี่ยครับ ก็มีอีกครับอันนี้ทุเรียนภูเขาไฟ โลเท่าไหร่ครับวันนี้
โลละ100 ค่ะ
โลละ 100เหรอครับ ชื่อทุเรียนภูเขาไฟสวนบ้านไร่ ทองรองโลละ100นะครับอีนี้โลละ100โลละ100
ยัง
โลละ100ครับ ลูกประมาณนี้ก็จะขายโลละ100นะครับ100เดียว100เดียว
นี่120
อันนี้120เนาะ
ค่ะมันคนละส่วน
อันนี้100เดียว
ค่ะ
โอ้ อันนี้แบบรับส่งพัสดุจำหน่ายกล่องด้วยนะครับ ทุเรียนสวยๆเลยครับ อันนี้โลเท่าไหร่ครับป๋า
140ครับ
140นะครับถ้าส่งให้รวมกล่องเนี่ยโลเท่าไหร่ครับ
มันมี
ตัวนี้คิดค่าส่ง
เท่าเดิมเท่าเดิม บวกเพิ่มจากค่ากล่องครับ
ตามความจริงค่ะเพราะว่าเราให้บริการลูกค้าในส่วนของส่งด้วยเผื่อลูกค้าแบบว่าซื้อมาซื้อกลับบ้านแล้วอยากซื้อฝากที่ต่างจังหวัดด้วย
ตามความจริง อ๋อ
เราก็รองรับค่ะเพราะว่าเรามีหน้าเพจแล้วก็เราแพ็คส่งทุกวันอยู่
เพจอะไรครับ
เพจทุเรียนดินภูเขาไฟกันทรลักษ์ศรีสะเกษค่ะ
ทุเรียนดินภูเขาไฟกันทรลักษ์ศรีสะเกษอ๋อเนี่ยครับ
ใช่ ใช่
น่าสนใจมากส่งให้ถึงบ้านนะครับ
อะไรนะคะ
ส่งให้ถึงบ้าน
ใช่ค่ะก็คือเราเป็นจุดบริการลูกค้าเฉยๆอันนี้เราไม่ได้บวกอะไรเลยก็คือแบบว่าถ้าลูกค้ามาซื้ออยากซื้อฝากก็เราก็มีบริการรับฝากได้เลยเพราะว่าเราส่งทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อ ว้าวดีมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาถึง3อำเภอแล้วนะครับ มาจากอำเภอศรีรัตนะมาจากอำเภอกันทรลักษ์แล้วก็มาถึงที่อำเภอขุนหาญนะครับ เนี่ยขณะตอนนี้ช่วงจะเย็นๆแล้วนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟก็ยังคึกคักนะครับเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ทุเรียนในพื้นที่นะครับเนี่ย มาเที่ยวมาชมมาดูมาสัมผัส วิถีทุเรียนภูเขาไฟกันได้ที่ ศรีสะเกษนะครับเนี่ยน่าเชื่อเลยว่าขายกิโลละ100 บาท เนี่ยนะครับ
ก็ดูสภาพมันก่อนค่ะ
เนี่ยครับทุเรียนภูเขาไฟ
คืออย่างนี้นะคะ
บ้านไร่ทองรอขอบคุณครับ